สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยมาแล้วนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน คลิปนี้เป็นดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะวันเฮงวันรวยเวียนมาอีกแล้วนะคะ เดือนละสองรอบก็ต้องให้กำลังใจกันนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ เฮงเฮงรวยรวยรับโชคก้อนใหญ่วันนี้เลยนะคะ นะสำหรับคนชอบนะเรื่องของความตื่นเต้นนะคะ ถือว่ามันมันเป็นความตื่นเต้นเป็นความหวังกันแล้วกันเนาะ นะมีเรื่องการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพเช่นเคยนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะอาจจะลองนำไปปรับใช้ดูเนาะแล้วแต่เราถนัดแล้วแต่เราชอบแหละ เสริมความมั่นใจของเราในการกระทำการต่างๆได้ด้วย เรื่องสีมงคลค่ะ วันนี้พฤหัสบดีนะเรื่องต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์เราใช้เขียวเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์การงานความสำเร็จจะเป็นฟ้ากับน้ำเงินค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ เรื่องเงินเงินทองทองต้องแดงเป็นหลัก ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์นะคะ สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงวันนี้คือสีม่วงค่ะ เราไม่ใส่สีม่วง ไม่ใช้ของสีม่วงเนาะนอกจากถ้า จำเป็นจริงๆนะจำเป็นจริงๆเราก็ใช้สีอื่นให้มันเด่นกว่าเนาะ เอาล่ะเรามาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์เลขนำโชคของคุณค่ะห้าแปดห้าแปดนะคะแม่เลขแปดสวยนะ เรื่องของการงานค่ะค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะออกไปในทิศทางที่ทำอะไรก็ดูสะดวกไปหมดเลยนะปัญหามาคุณก็แก้ไขได้นะด้วยตัวเองด้วยสติปัญญานะคะในขณะเดียวกันนะผู้หลักผู้ใหญ่นะคนที่เขาเชี่ยวชาญหรือมีความรู้มากกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะให้คำแนะนำเราได้ด้วยนะคะไปขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะทุกอย่างผ่านฉลุยดีนะคะได้รับการสนับสนุนดีด้วยหรือถ้าตัวคุณเองอายุงานมากอายุงานเยอะนะเราทำงานมานานและมีความมั่นคงอาจจะเป็นวันที่เราเองเราต้องให้ความรู้กับคนอื่นๆมากหน่อยนะช่วยเหลือคนอื่นด้วยโดยรวมแล้วทุกอย่างดีแล้วก็ราบรื่นค่ะ การเงินนะมีใช้จ่ายนะคะพอดีพอดีกับความต้องการหรือกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราแหละนะตัวคุณเองมีมากใช้มากมีน้อยใช้น้อยนะคะอาจจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยหลายๆท่านก็อาจจะมีกังวลใจเล็กๆถึงเรื่องของอนาคตว่าเอ๊ะการเงินจะเป็นยังไงนะประมาณเนี้ยก็ถือว่าถ้าเราทำใจให้สบายๆนะไม่ต้องไปกังวลล่วงหน้าก็จะสบายใจมากขึ้นนะเพราะเรามีใช้จ่ายอยู่แล้ว เรื่องโชคลาภนะอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะยังไงก็ตามแต่นะอาจจะ เน้นที่จะมีผู้หญิงให้โชคนะคะมีผู้หญิงให้โชคนะบางทีท่านไหนที่ยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่นะวันนี้ก็อาไปเลยนะคนขายผู้หญิงนะคะ อวบอวบหน่อยขาวอวบนะคะดูน่ารักอ่อนโยนนะลักษณะนี้นะคะก็ลองดูเนาะ ทีนี้ในส่วนของเอ่อ ความรักค่ะ คนโสดยังมุ่งมั่นเรื่องงาน มุ่งมั่นเรื่องความสำเร็จ เรื่องความก้าวหน้า เรื่องความมั่นคงในชีวิตมากกว่าที่จะสนใจเรื่องความรัก ถ้าจะมีคนคุย ใครที่มีคุยคุยกับใครอยู่ ก็ยังนิ่งๆ ยังอยู่ในสถานะเพื่อนนะคะ ไม่คืบหน้าเท่าไหร่ คนมีแฟนมีคู่ ความรักดีมั่นคงนะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้สนใจกันเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าก็สนใจในเรื่องของการสร้างความมั่นคงหาเงินหาทองกันไปนะ เราอาจจะต้องเพิ่มความโรแมนติก และเพิ่มความแบบว่าการดูแลเอาใจใส่กันให้มากกว่านี้นิดหนึ่งนะคะ สุขภาพสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็อาจจะมีเจ็บเนื้อเจ็บตัวจากความประมาท การทำอะไรที่เร็วเกินไปนะคะ เหมือนกับพอเราจะทำอะไรเราก็แบบว่าทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เอา เอา เอาแบบว่าให้ ให้ ให้มันเรียบร้อยเร็วๆ อาจจะไปเร็วจะลุกจะนั่งจะเดินจะทำอะไรนะ ให้ระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะคะ ช้าๆหน่อยใจเย็นๆค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันจันทร์ เก้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ เก้าหนึ่งศูนย์ เรื่องการงานวันนี้มีแต่เรื่องไม่สบายใจ ตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต เรารู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ นะ อันนั้นก็ทำให้เรากังวลใจ เอ๊ะ อนาคตจะเป็นยังไง งานนี้จะสำเร็จหรือเปล่า ฉันจะยังได้ทำตรงนี้ต่อไปไหม นะ มาถูกทางไหมนะ โอ้ย คิดไปสารพัดนะ ทำใจเย็นๆใจร่มๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะ เราไม่ต้องไปวางแผนชีวิตอะไรทั้งนั้น เราแค่ทำงานในหน้าที่เราให้ดีที่สุดพอแล้วนะ แล้วเดี๋ยวอนาคตก็ค่อยว่ากันในวันที่เราสภาพจิตใจดีแล้วก็เข้มแข็งมากกว่านี้ ส่วนเรื่องการเงินนะ มีใช้จ่ายสบายมากนะคะ คนที่เดือดร้อนครอบครัวก็ยังคงอยู่ข้างคุณคอยอุดหนุนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือให้เอาตัวรอดไปได้นะ ท่านที่ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ใช้จ่ายของคุณส่วนใหญ่ก็จะจ่ายในครอบครัวนะคะ จ่ายไปแล้วก็สบายใจเนาะทีนี้เรื่องโชคลาภอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเนาะ แต่ว่าก็มีเคล็ดจากหน้าไพ่แนะนำนะคะ ครอบครัวให้โชคนะ ครอบครัวให้โชค เราอาจจะบางทีคุณไปเดินแผงเดินร้านขายลอตเตอรี่อะลองดูซิว่า เลขที่เกี่ยวเนื่องกับครอบครัวมีเลขอะไรบ้างนะคะ อาจจะเป็น เลขที่เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือ ลูกหลานบริวารพวกนี้ได้หมดเลย เพราะว่าครอบครัวให้โชคเนาะก็ลองลุ้นกันดูนะคะ มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ว่ามันเป็นไพ่ของความสบายใจ มันเป็นไพ่ของความสุขความสำเร็จสมปรารถนา มันก็ไม่แน่ใช่ไหมคะ อ่ะ ลองลุ้นดูแต่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ เรื่องของความรักค่ะ คนโสดยัง นิ่งๆอยู่ <laughs> ยังนิ่งๆอยู่ ถ้าไม่มีคนคุย คุณก็ ไม่ได้สนใจมากเท่าไหร่เราก็อยู่กับตัวเองนะทำมาหากินนะคะนะเก็บเงินเก็บทองของเราไปนะหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเออขอรวยๆก่อนนะคะค่อยว่ากันนะในส่วนของคนที่มีคนคุยๆกันอยู่ก็ยังไม่ได้มากกว่าเพื่อนเท่าไหร่เนาะอาจจะทำให้คุณไม่สบายใจบ้างเล็กน้อยแต่อย่างน้อยเรารู้สึกว่าเออก็ยังมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองอยู่นะคะมันนิ่งเนาะเราก็ไม่คาดหวังมันแหละ เรื่องความรักของคนมีแฟนมีคู่ถือว่ายังรักกันดีความรักอบอุ่นนะอาจจะมีไม่สบายใจเล็กๆเพราะว่าเออบางทีเราทำงานเยอะเนาะเรามุ่งแต่เรื่องของหาเงินหาทองบางทีก็ปัญหาเศรษฐกิจนะก็อาจจะทำให้แบบว่าไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกก็ค่อยเอ่ออาจจะพยายามหาเวลาคุยกันเยอะๆก็แล้วกันนะคะความรักยังดีอยู่ไม่ต้องกังวลใจค่ะ เรื่องสุขภาพนะท่านไหนที่ต้องคือจริงแข็งแรงนะแต่ว่าท่านที่ต้องเดินทางไกลนะคะต้องใช้รถใช้ถนนนะคะขับรถอะไรแบบเนี้ยต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังอย่าใจร้อนบางทีสถานการณ์ในท้องถนนมันอาจจะทำให้เราใจร้อนหน่อยเดี๋ยวมันจะทำให้เอ่อเกิดปัญหาได้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคคนเกิดวันอังคารนะคะห้าหนึ่งค่ะห้าหนึ่ง การงานค่อนข้างวุ่นวายเล็กน้อยวันนี้รู้สึกเหมือนกับเออทำอะไรก็ติดติดขัดขัดนะคะกับเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนนะบริวารรู้สึกไม่ขัดแย้งกันพูดไม่ลงรอยกันนะความคิดแตกกันไปคนละทิศคนละทางก็อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดหรืออาจจะมีมีต่อปากต่อคำมีปากเสียงกันบ้างแต่ถือเป็นเรื่องจุกจิกเล็กน้อยเรายอมเราเงียบเรานิ่งซะนะคะปัญหาก็ไม่เกิดนะคะก็ใจเย็นๆนะคะค่อยๆเคลียร์ไปแหละ เรื่องการเงินนะคะก็นิ่งๆนะแต่คุณดูแลตัวเองได้นะคะการเงินยังยังโอเคอยู่มีปัญหาก็มีปัญหาแค่เล็กๆน้อยๆคุณมีวิธีรับมือกับปัญหาการเงินที่เกิดขึ้นบางทีนะคะคนที่เดือดร้อนนะมีผู้ใหญ่ใจดีคอยให้คำแนะนำคอยช่วยเหลือให้การเงินมันให้ปัญหาการเงินมันผ่านพ้นไปได้ติดต่อผู้ใหญ่นะคะขอความช่วยเหลือหรืออาจจะเป็นตัวคุณได้ช่วยเหลือคนอื่นคนรอบข้างบ้าง ทีนี้เรื่องของโชคลาภนะมันก็ไม่ได้โดดเด่นมากเนาะแต่ต้องบอกว่าผู้ใหญ่ให้โชคนะผู้ใหญ่ให้โชควันนี้นะคะถ้ายังไม่ซื้อลอตเตอรี่นะก็เลือกซื้อกับคนขายผู้ชายนะคะนะ คำแนะนำจากหน้าไพ่เนาะจะช่วยเสริมดวงได้คนขายผู้ชายนะเป็นคนที่แบบว่าเออเอ่ออัธยาศัยดีอ่อนโยนดูใจดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะลักษณะนี้เนาะ เรื่องของความรักคนโสดนะมีปัญหาในการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่คุณรู้สึกว่าอาจจะมีคนถูกใจ อาจจะมีคนเข้ามาให้พิจารณาแต่เรารู้สึกว่าเราเราคิดเยอะเราไม่กล้าเรากลัวผิดหวังนะคะมีปัญหาในการเริ่มต้นใหม่จริงๆเนาะเอาเป็นว่าก็ก็ใจเย็นๆก็ได้นะใจเย็นๆก็ได้ก็ค่อยๆดูกันไปนะคะไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจให้ใช้ความคิดพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลดูความเหมาะสมความสมควรเป็นการสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่มันสมควรเป็นหลักกันแล้วกันนะคะแต่ถ้าตัดสินใจไปแล้วก็ถ้ามั่นใจก็ลุยเลยนะคะ ความรักคนมีแฟนมีคู่จะโดดเด่นในเรื่องของการพูดคุยเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามแต่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์รีบคุยรีบเคลียร์ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะปัญหาจะไม่บานปลายนะอย่าปล่อยทิ้งไว้แบบว่าเออเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หายเองเราไม่ทำแบบนั้นนะคะวันนี้ค้างคาใจเล็กน้อยนะคะคุยเลยเคลียร์เลยอ่ะเธอจะว่ายังไงเราจะแก้ไขตรงนี้ยังไงนะคะจบก็คือจบเนาะ คือปัญหามันก็จะไม่เกิดอีกอะเนาะ ทีนี้เรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพถือว่าแข็งแรงสมบูรณ์นะถ้าจะมีเจ็บป่วยบ้างจะเป็นเจ็บป่วยจากการทำงานแต่ว่าก็จะเป็นลักษณะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเป็นหลักนะคะไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเอ่อรุนแรงมากมายเนาะพักผ่อนก็หายค่ะ คนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะสองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ การงานวันนี้เน้นที่สบายใจนะสำหรับคนเกิดวันพุธเออฉันพอใจจะทำแบบนี้ฉันก็ทำฉันไม่พอใจฉันไม่อยากทำฉันก็จะอยู่เฉยๆของฉันนะคือเน้นที่ความสบายใจเป็นหลักแล้วก็ไม่มีใครมาถือสาคุณด้วยนะถือว่าอ่ะก็โอเคแต่ถ้าเรามองในในแง่ร้ายหน่อยก็คือเออมันเราเราจะติดอืดๆติดขี้เกียจไปหน่อยหรือเปล่านะคะถ้ามีงานเร่งมีงานด่วนก็คงจะต้องแบบว่าผลักดันตัวเองให้กระตือรือร้นมากขึ้นหน่อยเนาะท่านไหนที่เป็นหัวหน้านะอาจจะต้องเข้มงวดเรื่องเวลากับลูกน้องบริวารบางทีเขาก็ทำสบายๆของเขานะงานอาจจะเสร็จไม่ทันได้นะคะ เรื่องการเงินดีนะคะการเงินทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับว่าดวงเราจะเริ่มแบบเริ่มดีแล้วนะที่ทุ่มเททำงานมาเงินที่รอคอยเงินตกเบิกนะคะเงินที่เราสมควรจะได้จะมีมาแล้วนะคะจะเริ่มได้เงินนะเริ่มมีความชัดเจนเรื่องการเงินหลายๆท่านก็มีโอกาสหาเงินใหม่ๆด้วยนะ ทีนี้เรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับบุญเก่าแล้วล่ะบุญเก่าหนุนนำนะคะบุญ คือถ้าบางท่านบอกว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าเรามีบุญเก่าเยอะหรือเปล่านะเราก็ต้องดูว่าเราทำบุญมาเยอะไหมหรือบางท่านก็อ่ะเป็นบุญจากอดีตชาตินะคะเราก็ดูได้จากว่าเออที่ผ่านมาถูกหวยรวยเบอร์บ่อยๆหรือเปล่านะเรื่องของโชคลาภมันมีมาเสมอๆไหมนะถ้ามันมีมาอยู่เรื่อยมีมาอยู่เรื่อยๆนั่นหมายความว่าเราสั่งสมบุญมาเยอะแต่ท่านที่ไม่แน่ใจนะคะอันเนี้ยไม่เพราะเราดูล่วงหน้าหนึ่งวันอยู่แล้วอ่าก็ แม่หมออัพคลิปตั้งแต่วันมาฆะเนาะเออก็อ่ะเราก็รีบเร่งทำบุญนะคะอธิษฐานทำบุญอธิษฐานจิตอ่ะขอให้เรา เอ่อได้ในสิ่งที่เราต้องการปรารถนานะคะต้องบอกว่าเร่งรีบทำบุญนะคะทำบุญเยอะนะคะก็เสริมดวงโชคลาภตัวเองได้เยอะนะ เรื่องของความรักจะนิ่งหน่อยนะคะคนโสดเองแม้จะเจอคนถูกใจทุกอย่างก็ยังดูนิ่งๆเงียบๆนะคะท่าทียังไม่ชัดเจนนะผู้หญิงวันพุธนะคะถ้าคุณชอบใครสักคนคุณเจอคนที่ถูกใจคุณอย่าปล่อยให้หลุดมือแต่ว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองจะต้องเป็นฝ่ายที่จะไปจีบเป็นฝ่ายรุกเป็นฝ่ายลุยนะคะจึงจะเอาชนะใจเขาได้นะ ในส่วนของความรักคนมีแฟนมีคู่อาจจะต่างคนต่างงานเยอะนะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่อาจจะต้องพยายามเข้าอกเข้าใจกันหรือถ้าทำให้ดีมากยิ่งขึ้นก็เราแฟนไม่มีเวลาให้เราก็ต้องเป็นฝ่ายหาเวลาให้เขานะคะ สุขภาพถือว่าแข็งแรงเราเน้นที่ว่าถ้าเราสุขภาพดีเราก็ต้องกระตือรือร้นทำให้มันดียิ่งขึ้นไปถ้าเราเจ็บป่วยก็ต้องพยายามที่จะหาทางรักษานะคะเอ่อเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลมคืออย่าให้อาการเอ่อไม่สบายหรืออาการป่วยเนี่ยมันบานปลายนะคะรีบรักษาก็จะไม่มีอะไรเนาะไม่ต้องเป็นห่วงอะค่ะแข็งแรง คนเกิดวันพฤหัสบดี เลขนำโชคของคุณค่ะหกหกสาม หกหกสาม เรื่องการงานค่ะวันนี้โดดเด่นที่ดวงมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลนะคะโอกาสทางการงานใหม่ๆจะได้จากการพบปะผู้คนจากการเข้าสังคมจากการเข้าร่วมกลุ่มไม่ว่าจะเป็นร่วมกลุ่มแบบเจอตัวหรือร่วมกลุ่มในแบบทางออนไลน์นะคะได้ทั้งนั้นคุณจะมีโอกาสดีๆทางการงานเข้ามาในขณะเดียวกันนะคะไปติดต่อประสานงานก็โดดเด่นเพราะว่าใครๆก็รักใครๆก็ชอบคุณนะคะทุกคนก็พร้อมจะให้ความช่วยเหลือทุกอย่างก็เลยราบรื่นนะคะ เรื่องการเงินก็ยังไปเรื่อยๆอยู่เนาะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความล่าช้าเงินมาช้าหรือว่ามาไม่ตามเป้าเท่าไหร่แต่ว่ามันก็เป็นจังหวะเวลาของมันแหละเราไปทำอะไรมากไม่ได้นะคะแค่ก็ปล่อยไปประคองตัววันนี้เน้นใช้จ่ายเงินประคองตัวไม่ต้องไปคาดหวังเรื่องเงินมากเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะ เรื่องของโชคลาภแน่นอนก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคนะคะ เราก็เสี่ยงพอประมาณโดยที่พอให้เราได้มีความหวังเนาะะก็ต้องมาลุ้นกันกับพื้นดวงของเราแหละนะแต่ว่ามันไม่ได้โดดเด่นมากในวันนี้นะก็ต้องบอกกันตามตรงนะคะ บางทีเลขเด็ดๆคุณอาจจะมาจากการที่แบบว่าเออเราไปพบปะผู้คนก็จะได้จากพวกเพื่อนฝูงหรือคนมาพูดมาคุยให้ฟังนั่นแหละอ่ะก็ลองดู ความรักค่ะคนโสดมีโอกาสมีมิตรภาพดีๆนะคะความรักเอ่อเจอคนถูกใจนะท่านที่มีคนคุยคุยดูดูกันอยู่วันนี้จะชัดเจนมากขึ้นอาจจะมีนัดเจอนะนัดเจอมีการแบบว่า นัดเดทนะหรือเปิดตัวก็ได้นะอาจจะเปิดตัวกับเพื่อนคือคืออาจจะอยู่ในสถานะมากกว่าเพื่อนอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นเป็นแฟนแต่ว่าเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเออออกงานด้วยกันเออเรานัดเจอเพื่อนเราก็พาคนคนนี้ไปด้วยเออนัดไปนะเปิดตัวหน่อยนะมันออกแนวนั้นนะคะแต่ก็ถือว่ามีความสุขสบายดีค่ะสบายใจ นะฟินค่ะคนมีแฟนมีคู่นะยิ่งคนที่มีปัญหาการมีเรื่องน้อยใจมีเรื่องไม่เข้าใจกันวันนี้มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจมีโอกาสที่จะกลับมารักกันเหมือนเดิมที่รักกันอยู่แล้วได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะมีความสุขกระหนุงกระหนิงเลยทีเดียวค่ะ เรื่องสุขภาพก็ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงดีระวังเป็นพิเศษในเรื่องของการกินที่เยอะเกินไปคือบางทีวันนี้เราจะกินเยอะนะแล้วก็เอ่อ จะจะเหนื่อยเหนื่อยไม่ค่อยกระฉับกระเฉงนะคะที่วางแผนออกกำลังอาจจะแบบเออขี้เกียจ <laughs> กินแล้วก็นั่งดูหนังดีกว่ามันออกแนวนั้นนะก็ระวังแค่น้ำหนักจะขึ้นแค่นั้นเองนะ ไม่มีอะไรรุนแรงค่ะ มาดูคนเกิดวันศุกร์ แม่หมอพยายามจะพูดช้าหน่อยนะ แต่ก่อนก็มันเร็วมันเป็นรถด่วนเกินไปบางท่านอาจจะฟังไม่ทัน เลขนำโชคของคนเกิดวันศุกร์ค่ะหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่ การงานวันนี้เน้นสบายใจเป็นหลักนะคะทุกอย่างดูดีดูราบรื่นที่โดดเด่นของคุณสุดๆในวันนี้คือไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะเลิศมากคิดอะไรได้ต่อให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเออเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องไปทำอะไรใหม่ๆแต่พอคุณคิดอะไรได้ต้องจดนะจดเอาไว้แล้วเราก็จะได้วางแผนกันต่อไปในอนาคตนะคะยิ่งคนที่วันนี้ต้องนำเสนอผลงานนำเสนอไอเดียกับผู้บังคับบัญชาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็มีโอกาสที่เราจะได้รับการยอมรับมีคนอื่นเห็นชอบด้วยนะคะเน้นที่ว่างานทำอย่างสบายใจค่ะราบรื่น การเงินอาจจะมีติดขัดเล็กน้อยนะคะมีปัญหาการเงินมีติดติดขัดขัดให้ต้องหงุดหงิดรำคาญใจแต่เป็นปัญหาแค่เล็กน้อยบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารที่ทำให้หงุดหงิดเฮ้ยอันเนี้ยต้องจ่ายเหรอทำไมไม่ประหยัดโน่นนี่นั่นแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ไม่ได้สร้างปัญหาให้สถานะการเงินของคุณยังมีใช้จ่ายสบายๆนะคะ เอ่อเรื่องของโชคลาภนะเรื่องของโชคลาภสำหรับคนเกิดวันศุกร์อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่อย่างน้อยอ่ะโอเคละอาจจะเอ่อเวลาเราไปซื้อลอตเตอรี่ถ้ายังไม่ซื้อนะคะจะจะดูคนขายที่แบบว่าเอออายุน้อยๆหน่อยเนาะอาจจะไม่เกินอายุยี่สิบห้าไม่รู้มีหรือเปล่านะไม่รู้จะเจอไหมแต่ว่าก็เน้นอาจจะเป็น เอ่อเด็กที่แบบ ไม่ค่อยมนุษยสัมพันธ์ไม่ค่อยดีประมาณนี้หรือบางทีเราอาจจะอาศัยแบบว่าเอ่อลูกหลานบริวารให้โชคอะเนาะเออตามลูกหลานบริวารก็แล้วกันนะคะเลขที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานเราเนาะ แต่แต่มันไม่เด่นนะอย่าเยอะนะ <laughs> เรื่องของความรักยังไม่มีอะไรแน่นอนค่ะคนโสดก็ถ้าจะมีคุยก็คุยไปงั้นแต่ว่ามันยังไม่ถูกใจคุณยังไม่ตรงสเปคนะคือยังไม่เจอคนที่ใช่อาจจะรู้สึกดีแต่เราก็ยังรู้สึกเหมือนกับไม่แน่ใจเอออนาคตไม่รู้ดิไม่รู้จะเป็นแค่เพื่อนหรือจะหยุดตรงแค่เพื่อนหรือว่าจะสานสัมพันธ์ต่อต้องต้องต้องเรียนรู้กันต่อไปนะคะคนมีแฟนมีคู่เนี่ยต้องพยายามรับอารมณ์กันให้ดีบางทีมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมอารมณ์อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่นิ่งนะบางทีก็จะเป็นตัวคุณหรือเป็นแฟนคุณนะอุ๊ยเอาใจยากนะก็ต้องพยายามปรับพยายามรับมือกันให้ได้นะคะประนีประนอมให้มากที่สุดอารมณ์อร่วยด้วยก็อารมณ์อร่วยนะคะไม่ต้องไปจริงจังมากนะ เรื่องของสุขภาพนะคะถือว่าแข็งแรงนะคะไม่มีอะไรต้องห่วงแต่ว่าบางทีท่านไหนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายวันนี้ทำงานนั่งโต๊ะนานไปหน่อยนะอาจจะต้องระวังในเรื่องของ เขาเรียกว่ากระเพาะอาหารกระเพาะลำไส้ประมาณนี้อ่ะแก๊สในกระเพาะเยอะอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าบางทีถ้าเราลุกขึ้นทำนู่นทำนี่มั่งนะเดินเหินออกกำลังกายบ้างมันก็จะไม่เป็นอะไรนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณหนึ่งศูนย์สี่นะคะหนึ่งศูนย์สี่ การงานสำหรับคนเกิดวันเสาร์วันนี้ก็กดดันเล็กน้อยนะคะทั้งคุณกดดันตัวเองทั้งอาจจะได้รับความกดดันจากคนอื่นจากคนรอบข้างนะคะคนที่ หัวหน้าเป็นผู้หญิงหรือไปติดต่องานกับผู้หญิงนะคะเราจะรู้สึกเหมือนกดดันแล้วก็ต้องพยายามที่จะรับมือกันหน่อยนะคะยังไงก็ตามแต่ก็พิจารณาตามเหตุผลเนาะถ้าคุณเป็นหัวหน้าคุณอาจจะต้องเข้มงวดกับบริวารกับลูกน้องให้มากขึ้นนะก็ลองพิจารณาดูยังไงก็ตามแต่วันนี้อาจจะไม่ได้สบายมากนะมีเรื่องต้องเครียดบ้างเล็กน้อย แต่ถือว่าคุณจัดการได้นะแม่หมอว่าความเด็ดขาดความเป็นนักสู้ของคุณจะช่วยให้คุณบริหารจัดการทุกอย่างได้ดีค่ะ การเงินดีมากคล่องตัวสุดๆนะคะนะได้เงินนะคะจากธุรกิจจากการค้าขายนะคะเงินจากธุรกิจครอบครัวจะมาเยอะนะทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะอย่างเงี้ยจะได้เงินแบบว่าเป็นก้อนเลยทีเดียวต้องบอกว่าเงินคล่องตัวมีใช้จ่ายสบายสบายเงินสะพัดสุดๆทีนี้พอพูดถึงเรื่องโชคลาภนะคะ มันอาจจะไม่ได้ด้วยหน้าไพ่อาจจะไม่ได้โดดเด่นเรื่องของลาภลอยนะคะมันเป็นมันเป็นเรื่องของการที่แบบว่าเงินจากการที่เรา ทำงานค้าขายทำมาหากินกันมากกว่าแต่อย่างน้อยในเมื่อเงินไพ่เงินมันเยอะมันดีเงินคล่องตัวเราก็อดที่จะหวังไม่ได้นะคะก็อาจจะมีโชคมีลาภขึ้นมาได้นะเอาเป็นว่านะโชคลาภมาจากครอบครัวด้วยนะนะจะอาจจะเป็นคุณอาจจะซื้อลอตเตอรี่ด้วยเลขที่มันเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายนะคะเลขที่บ้านที่เกี่ยวกับบ้านของคุณก็ได้นะคะอาจจะให้โชคลาภได้นะอันนี้ก็ลองดูนะคะ เรื่องของความรักจะนิ่งนิ่งกว่าเพื่อนเลยนะ คนโสดไม่สนใจใครแหละนะคะไม่ไม่สนใจให้คุณคือคนอยากจะคุยกับคุณก็มีนะแต่ว่าคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับเรื่องราวอื่นๆคุณไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ต้องไปสนใจเรื่องความรักเราก็ปล่อยผ่าน ไม่อยากคุยกับใครบางทีบางท่านถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่แอบรักแอบชอบคนคนนั้นนะต่อให้คุณอยากคุณอยากคุยกับเขาก็เขาก็ไม่ได้ว่างคุยกับเราก็จะเงียบๆหายๆส่งข้อความไปไม่อ่านไม่ตอบมันออกแนวนั้นนะคะก็ไม่ต้องไปหวังกับมันเนาะเรื่องความรักคนมีแฟนมีคู่ก็นิ่งเหมือนกันนะอาจจะเป็นเราเหนื่อยหรือแฟนเหนื่อยต่างคนต่างรู้สึกเหมือนกับว่าเออเราไม่ต้องเจอกันก็ได้มั้งหรือบางทีก็อาจจะอยู่ใครอยู่มันต่างคนต่างอยู่กับตัวเองพักนะคะพักกายพักใจพักสมองเนาะคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะอาจจะรอจังหวะปรับความเข้าใจรอจังหวะคืนดีจังหวะยังไม่ใช่วันนี้นะคะจะต้องรอวันต่อๆไปเนาะวันนี้มันยังนิ่งนะอยากคุยอยากเคลียร์ก็ยังไม่ได้คุยแหละอีกฝ่ายอาจจะไม่พร้อมนะคะ มาดูสุขภาพกัน สุขภาพถือว่าแข็งแรงนะคะ ปัญหาสุขภาพอาจจะมีเล็กน้อยนะคะเรื่องของไมเกรนปวดหัวปวดบ่าปวดไหล่จากการคล่ำเคร่งในการทำงานจากความเครียดจากการที่ว่าเราทำงานเยอะไปใช้สมองเยอะนะประมาณนี้นะคะแต่ถือเป็นเรื่องเล็กน้อยแหละเพราะเราแข็งแรงนะคะ ดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะขอให้มีความสุขทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะวันนี้พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ